สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง
โกดังหนังรีแอค
Energy แต่ละ EP คือไม่เท่ากันเลย ครับ ก็วันนี้เราก็จะมา react ฉลาดเกมส์โกงกันครับเหมือนเดิม EP นี้เป็น EP ที่
10 แล้วเหลืออีก2 EP สุดท้าย
ก็คือ EP 9 เนี่ยจบไปด้วยว่าสุดท้ายลินอะตกลงจะช่วยในการโกงข้อสอบ
GAT PAT
แล้วเขาเผยมาว่าถ้าแบงค์ได้ดูข้อสอบก่อนจะทำข้อสอบส่งให้เพื่อนทัน แปลว่าเขาอาจจะมีการขโมยข้อสอบ
คือข้อสอบทุกอันอ่ะมันจะสลักหมายเลขแล้วก็บาร์โค้ดอ่ะเวลาสอบอ่ะมันก็ต้องยิงบาร์โค้ดอยู่แล้วอ่ะจะออกมาก่อนได้ยังไงก่อน
นั่นแหละไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีไหนในการที่จะเอาข้อสอบออกมา แล้วคือเราไม่รู้ว่าละครอ่ะคือไม่เคยเห็นใครแบบเรา
เอาเรื่องแบบเรื่องจริง
มันเหมือนเรื่องจริงอ่ะ
สอบ GAT PAT อะไรจริง ๆ อย่างเงี้ยมา
ใช่ใช่เราก็เลยแบบอ่ะโอเค เราก็รอลุ้นว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป
โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
หนูมีเรื่องอยากจะให้พวกอาช่วยหน่อยอะค่ะ
ว่าแล้ว
ทำไมอ่ะ
หนูกับเพื่อนกำลังทำรายงานกลุ่มส่งอาจารย์อยู่อะค่ะ หนูอยากถามเรื่องโรงพิมพ์ Security อะค่ะ ที่นั่นรับพิมพ์ข้อสอบ GAT PAT ด้วยใช่ไหมคะ
อุ้ย
ทำไม
นี่ไงไป security
อยากแอบดูข้อสอบก่อน
อุ้ย
ทำไมอารู้วะ
ก็นางถามแบบตรงขนาดนี้
ล้อเล่นนะ
แต่หน้าเอาจริงมากเลยนะ
พ่อเราบอกว่าทุกปีสถาบันทดสอบจะเปิดให้โรงพิมพ์ประมูลการพิมพ์ข้อสอบ GAT และโรงพิมพ์ที่ชนะในปีนี้ก็คือนพพร Security ซึ่งพ่อเราก็เป็นเพื่อนกับเจกชัย ผู้จัดการของโรงพิมพ์อะ
สลับที่กันมานั่งคุยกับเจกปะ
อาเจกคิดว่าหนูสามารถเข้าไปทัศนศึกษาสำหรับการทำรายงานได้ไหมคะ เรื่องการป้องกันข้อสอบรั่วไหลอะค่ะ
ถ้าไปดูรอบๆโรงพิมพ์ยังพอได้ แต่เข้าไปดูภายในเนี่ย ให้คนนอกเข้าไปดูไม่ได้หรอก
บังเอิญเลยขนาดนั้นนะ
ร้องไห้เหรอ
แต่หนูรับปากกับเพื่อนไปแล้วว่าอาเจกน่าจะให้
เฮ้ยอุ้ยดีอีกแล้วอ่ะ
โอ้นี่คือเก่งเลยอ่ะ
หนูเอาจดหมายจากทางโรงเรียนมาให้อาได้ไหมล่ะ
แล้วทำยังไงวะ
อาไปคุยคุณนพพรให้ว่าหนูจะเข้ามาทำรายงานในโรงพิมพ์
เก่งมาก
ดีมาก
อาคงพาเข้าไปดูทุกส่วนไม่ได้หรอกนะ
โคตรเก่งอ่ะ ไม่เราจะร้องไห้ด้วยกันนี้ว่าบรรยากาศไม่ได้เศร้าเลยอ่ะ
ที่โรงพิมพ์ Security แห่งนี้เนี่ยความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้า ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ต้นฉบับทุกชิ้นจะถูกทำด้วยมือ เพื่อป้องกันการโดนแฮ็กข้อมูล
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยมีโรงพิมพ์อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
เออแต่เราก็ไม่เคยคิดนะว่าข้อสอบมันจะพิมพ์ที่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
โรงพิมพ์เราพิมพ์ด้วยระบบสีสี ยิงแม่สีสี่สีผสมซ้อนทับกันออกมาเป็นสีนู้นสีนี้ เมื่อพิมพ์เสร็จเราก็จะลำเลียงสายพานตามแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราปรับเพจสีทั้งสี่สีให้เข้าที่ลงล็อกกันได้ เราก็จะสั่งสายพานให้เปลี่ยนทาง เชื่อมต่อไปที่ห้องแพ็คเอกสารอีกที แล้วเอกสารทุกฉบับที่เราพิมพ์ก็จะมีบาร์โค้ดด้วย ถ้าหายไปเราก็จะรู้ทันที
มีสีสี
แต่ว่าช่วงที่แท่นพิมพ์ทำงานแรกๆเนี่ย เรายังปรับ
ลืมไปแล้วว่าไม่ได้สอบ
สีให้เข้าที่ลงล็อกกันไม่ได้ สีก็จะออกมาเหลื่อมๆกันแบบเนี้ย
ต้องท
เห็นช่องตรงนู้นไหม
ทิ้ง
ช่องตรงนู้นน่ะมันจะส่งเอกสารไปที่ห้องขยะที่อยู่ด้านล่าง
ช่องทาง ชี้ช่องทางรวย
ชี้โพงให้กระรอกเลยจ้ะ
ต้องมีคนคอยทำ
ถ้าเราเข้าถึงข้อสอบที่เขาจะใช้จริงไม่ได้อะก็เข้าถึงข้อสอบที่เขาจะทิ้งเธอก็หมดเรื่องเราต้องหาทางเข้าห้องขยะให้ได้
แต่ประเด็นคือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับห้องนี้เลยนะแบงค์
เออเนี่ย เราเสี่ยงไม่ได้อ่ะ
เพราะอาเจกชัยก็ไม่ยอมพาเราไปดูอะข้อมูลมันน้อยขนาดเนี้ย
มันเสี่ยงไม่
เราจะทำอะไรได้
ได้ ถ้าเสี่ยงไปปุ๊บทุกคนไม่ได้ข้อสอบ
ให้เดาเอาเองไปมั่วๆอย่างเงี้ยหรอ
ยิงจากดาวเทียมลงมาเลย สแกนตึก
หาคนในดิ
ต้องมาแล้ว
โห
อุ๊ย
สุดยอดอ่ะ
คนในคนนั้นไง
ให้คนที่เขาทำงานที่นั่นมาช่วยเราวางแผน
ขนาด
นี่น้องๆวางแผนจะขโมยข้อสอบเหรอ
ไม่คุยในรถด้วยอะสุดปัง
ผมอยากให้พี่มาเป็นที่ปรึกษา
รถแบบเอา
ว่าพวกผม
เอาเก้าอี้ออกหมดเลยนะ เหมือนแบบลักพาตัว มาก
ถ้าอยากเข้าไปในห้องขยะของโรงพิมพ์นพร
ให้พี่หักหลังเจ้านายพี่อะพี่ไม่ทำหรอกนะ
เสนอเงินไปอุ้ยอุ้ยเครียดอีกแล้ว
100,000 บาท
โอ้แมงวางชัดเจน
แลกกับประสบการณ์ทำงานของพี่นิดหน่อย พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ฟังแผนของพวกผม
ดีแบบ
หน้าแบงค์อ่ะ เปลี่ยนไปเลย
บอกแล้ว
ห้องขยะก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้เข้ามาแล้ว
ชอบอ่ะเออ
แล้วข้างในห้องขยะมันเป็นยังไงครับ
ก็เป็นห้องปิดทึบที่เอาไปเก็บเอกสารที่ถูกทำลายอะน้องลองนึกภาพตามดูนะ
อุ้ย
โอ้ยฉากสวยมาก
โอ้นี่ไงเขาทำลายเลย นี่ไง
ตรงนั้นจะเป็นช่อง
เขาทำลายเลยจริงด้วย
ที่ต่อจากสายพานด้านบน
อ๋อคือต่อแล้วแบบ
พวกขยะ
เป็นเส้นเลย
ลงมาผ่านช่องตรงนี้ และลงมาที่เครื่องย่อยกระดาษ
เอ้ยฉันชอบการที่สร้างภาพให้ด้วยอ่ะ
เออ
แบบนี้ข้อสอบไม่โดนย่อยหมดเหรอพี่
จังหวะ
มันจะมีช่องว่างระหว่างปล่องแล้วก็เครื่องย่อยกระดาษ
ชุดที่ใส่อ่ะ มองได้สองแบบนะ
ถ้าเราสามารถคว้าเอาข้อสอบออกมาได้ก่อนที่มันจะ
เป็น ชุดปฏิบัติ
ตกลงเครื่องย่อย
การกับชุดที่
นักโทษ
พี่คิดว่าเราน่าจะเอาข้อสอบออกมาได้นะ
แปลว่าเขาทำได้ดีนะเขาทำให้เรารู้สึก
ใช่
ไม่รู้ว่ามันมีกระบวนการ
คือ5 ทุ่มเจ้าหน้าที่สถาบันทดสอบจะมาถึงโรงพิมพ์
เขา recap เราอยู่
เนี่ยแล้วมันจะเป็นไปตามที่เราดูกันก่อนหน้า
ผม เป๊ะมาก5 ทุ่มคือมาจอดข้างหน้าเลย
คืองานใหญ่อะก็ต้องเสี่ยงและใช้คนเยอะไง
อุ้ยไม่ชอบอ่ะ
เทคนิคเขาเยอะดีเนาะเรื่องเนี้ย
แล้วอ่ะ
6คือเที่ยงคืนข้าวกล่องจะมาส่ง
เกสแกเสร็จยังใกล้แล้ว
เฮ้ยข้าวผัดหมูกุ้งพิเศษไม่ผักของกูนะเว้ย เฮ้ยใครเอาข้าวผัดหมูกุ้งกูไป
อ้าวนั่นแหละเริ่มแล้ว
ตั้งแต่นี้เลยเหรอ
เอ้าเหี้ย
เหี้ย
เกสแกพร้อมยัง
เอ้าแสดงว่ายายพี่คนนั้นคืองงแผนเหรอ
ไม่
ขอโทษนะคะ
ฉันจะถามดูว่าทำไมแสดงว่าตัวละครต้องเพิ่มขึ้นสิถ้าเกิดได้มาส่ง
เดี๋ยว รอแป๊บนึงนะ
นี่อีกจ้า
โอ้ยขอบคุณครับแม่มีโอกาสผมสิบวชให้เจ้าแล้วแม่
วันนี้สั่งเกินนะครับ
ใส่เหี้ยเลยสั่งมาเผื่อลูกค้ามั้ง
อ๋ออันนี้เขียนทุกกล่อง
ข้าวผัดหมู
ใช่เนี่ย
พวกเราจะเอามือถือซ่อนไว้ในกล่องข้าวที่เขียนว่าข้าวผัดหมูบวกกุ้งพิเศษไม่ผัก
น่ากิน
น่ากินมากเลยอะผัด
กุ้งพิเศษไม่ผัก
เอ้า
ครับเจ๊ก
มาช่วยกูหน่อย วันนี้ไอ้ติ๊กมันลามาช่วยใส่เพจแทนมันหน่อย
โอ้พี่แพง
ผมขอกินข้าวก่อนได้ไหมครับเจ๊ก
กูก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันมึงไปใส่เพจแป๊บเดียวแล้วมึงแวะกลับมาแดกก็ได้
ครับเจ๊กโอ้ยฟังกูนะเก็บไว้นะห้ามให้ใครแดกห้ามแดกเองด้วย
ไอ้ฟุ๊ก
ครับเจ๊กครับ
เรากลัวกันนี่ไงเรากลัวกันนี่
แดกอยู่นั่นแหละ
นี่แต่เริ่มเลย
ครับเจ๊ก
หิวกูก็หิว
ฝาห้องน้ำไม่มีฝาโคกฝา
โอ้ทำไงดีไม่อยากดูแล้ว
มันไม่เหมือนไง
เฮ้ยข้าวอยู่ไหน
ยังไม่ได้กินเหรอเนี่ย
เอ้า
นึกมึงกินไปแล้วเนี่ยกูวางไว้ตรงเนี้ย
เฮียเจมส์
อ้าวข้าวพี่เหรอผมนึกว่ากินกันหมดแล้วผมเลยไปทิ้งหลังโรงงาน
โอ้ยโอ้โห
โหนึกรู้อีกอ่ะ
งานเข้ากล่อง
ข้าวที่ทิ้งไปแล้วยังไงจะต้องมาหาเนี่ยถ้าเกิดมีคนมาเจอ
เฮ้ยใส่เพจเรียบร้อยแล้วนะดีมากทุกคนเข้าประจำตำแหน่งไปแล้ว
แต่ต้องดับใช่ป่ะหรืออะไร
ตีหนึ่งพี่ฟลุกต้องทำให้ไฟฟ้าในโรงพิมพ์
ไหนจะต้องหามือถือ
ทำตามแบงค์เนี่ยเฮ้ยแต่ไอพี่นั่นก็ต้องไปตามประจำตำแหน่งแล้วดิ
จะเริ่มพิมพ์แล้วนะครับคุณพงษ์ ตีหนึ่งแล้วเริ่มพิมพ์ได้
อุ้ย โคตรมีพิรุธอะ
เออ
แล้วลูกแล้วคนที่เป็นเอาข้อสอบมาให้ก็อยู่
พัดมึงเตรียมตัวเลย
พออยู่ปุ๊บอะมันก็จะมี
ใช่
ก็จะสมความแบบ
มันก็มีเอ๊ะ
โอ้โหทีแล้ว
เวลาช่างไฟเข้า
เออ
มันมืดไง
พัด ถ้าแกรู้ว่าแผนมันจะไม่ work อะ แกต้องใช้แผน B ยกเลิกเรารีบออกมาให้เร็วที่สุด
นี่ไงลินเป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงเพื่อน
เอาตัวเองให้รอดก่อน
ใช่ คือถ้าไม่ทำครั้งเนี่ยก็ไม่เป็นไรเว้ยนึกออกปะเอาความเป็นจริงอะ
สอบปีหน้าก็ได้ปะ
แต่มันเหมือนทุกคนติดหนี้บุญคุณแบงค์อะ มันเหมือนแบบพัดก็เคยทำแม่แบงค์นู่นนี่นั่นแล้วมันเลยแบบ
แบงค์ซวยตอนนี้แบงค์ซวยคนเดียว
ใช่
ทุกคนเลยต้องแบบร่วมมือกัน
ทั้งที่แบบไม่อยากทำอ่ะแต่ก็ต้องทำอ่ะ
แต่พัดก็ต้องทำแหละเพราะพัดก็ไม่มีพัดเหนียวมาจากบ้านแล้วไง
ไม่แต่พัดมันยังน้อยกว่าไงยังมีแฟน
เราว่าที่พัดทำอ่ะเป็นเพราะเรื่องแม่แบงค์แบบก่อนหน้านั้นด้วยไม่ใช่แค่เรื่องเงินด้วย
เรื่องแบงค์โดนไล่ออก
มันหลายอย่าง
คือตอนนี้แบงค์
ติดหนี้บุญคุณแบงค์อะแหละเอาจริงๆ
เดือดร้อนสุดแล้วในบรรดาสี่คนอ่ะ
อุ้ย
มันเหมือนประตูอะไรเหมือนประตูอะไร
แต่เมื่อกี้มันเหมือนปิดแล้วอะ
ฉากสุดท้ายเหมือนประตู
มันปิดแล้วเราล็อกแล้วหมายความว่าพัดจะไม่ได้ออกมาอีกแล้วหรือว่ายังไงอะแบบ
ก็คือตอนนี้มีพัดคนเดียวอะที่จะซวย
คือพัดใช่ก็เลยบอกว่าพัดตอนนี้คือพัดได้ถูกขังไปแล้วอยู่ที่ว่าจะได้ออกมาไหมแค่นั้นเองตอนนี้ ที่เขากำลังจะสื่อที่ตอนที่ปิดปึ้มอย่างเงี้ย
คือถ้าโดนจับได้อะพัดอะซวยคนเดียวตอนเนี้ย
ใช่
ถ้าเกิดนางไม่โบยนะก็คือนาง
เรารู้สึกว่าถ้าอย่างแรกเลยตั้งแต่เริ่มต้นมามันรู้สึกว่ามันทำให้ทุกอย่างมันง่ายไปหน่อยคืออยู่ดีๆอ่ะเกรซก็มี connection ที่สามารถรู้แบบโรงพิมพ์ได้ทำให้เรื่องมันเดินง่ายไปหน่อยถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี้ย เราไม่สามารถรู้เลยว่าโรงพิมพ์ไหนที่พิมพ์แบบข้อสอบอ่ะแต่อย่างเกรซอ่ะอยู่ดีก็พ่อพามาคุยมากินข้าวกับอาเจกที่แบบว่าเป็น security โรงพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย printing อ่ะก็เลยรู้สึกว่านิดนึงแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร
แต่เขาคิดว่าที่เขาทำเหมือนแบบเป็น เหตุการณ์ว่าตามแผนเป็นยังไงอะเพื่อให้เราชื่นใจว่าแบบถ้ามันทำตามแผนแล้วมันยังไงแล้วพอมันผิดแผนอะแล้วประเด็นอะปกติมันจะผิดแผนที่แบบ step กลางๆไปจนถึงท้ายๆแต่อันเนี้ย step แรกที่ตัวเองเป็นคนเริ่มดำเนินการอะแล้วคือแล้วยังไงต่อ
แต่จริงๆคือเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนที่คิดแผนไอ้ที่วาดแผนผังอะ
โอ้ไอฉากคิดแผนอะไรพวกนั้นดีมากเลยนะ
ดีนะมันเหมือนแบบ
เพราะว่าถ้าสมมติจะดู detail อะอีห้องที่มันประชุมอะไรกันอะคือมันมีการลากเส้นโยงมีรูปแปะว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผังทุกอย่างอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างมันจะแบบค่อนข้างเป๊ะ
แล้วก็แบบว่าที่ยืนเล่ากันอยู่แล้วก็ รูปไปแล้วก็
flashback กลับไป
อุ้ย
เปลี่ยนชุดเออน่าชอบ
เอออันนั้นดี
ประมาณ 2 รอบ3 รอบที่เราทำเงี้ย
ในห้องขยะ
รูปเปลี่ยนเป็นห้องขยะรูปเปลี่ยนเป็นห้องปริ้นอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเอ้ยอันนั้น
เออ
เป็นการจิต
เท่
ชอบความหมายแฝงของหลายๆอย่างที่อยู่ใน
เออเออเออ
ใช
ซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นแบบชุดที่แบบทำให้มันดูเหมือน
่
อืม
กันแล้วก็ดูได้แบบหลายมุมมองแล้วแต่คนจะมองอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้คนที่ดูได้แบบได้มองเองแล้วก็คิดต่อเองรวมไปถึงแบบตอนซีนสุดท้ายที่ประตูกำลังจะปิดอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
อ่า อืม อืม อืมแล้วเป็น
อืม
ก็มองได้แบบหลายแนวใช่
กรงอืม
หรือแม้กระทั่งแบบ
อืม
EP ที่แล้วที่เป็นแบบเครื่องซักผ้าปั่นไปแล้วก็แบบย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ยเออเออคือมัน
เออ ทุกทุกทุกอันอ่ะมันจะมีนัยยะให้เราคิด
ใช
อืม
เว้ยว่าเราจะคิดไปยังไง
่
คือรู้สึกว่าเขาแบบ detail มากเลยอะเออ
ชื่นชมนะชื่นชมทีมงาน
อืม
แล้วก็ซีนอารมณ์ของแบงค์แต่ละซีนอ่ะโห เขาไปสุดเนาะ
EP นี้แบงค์ top form
ใช่น่ากลัว
อืม
คือแบงค์ไปแล้วตอนนี้แบงค์แบบไปเลยอ่ะ
น่าคือ EP หน้าเปลี่ยนไปหมดเลยทุกอย่าง
กูไม่กลับแล้วอ่ะเออ มันไปไกลกว่าที่เราคิดว่าแบบตอนแรกเราคิดกันว่าแบบแล้ว
เออ
EP ท้ายๆมันจะเป็นออกมาเป็นประมาณไหนเพราะ
อะไร
อืม
ว่ามันเกินจากหนังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เออเราก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นแบบ
ไกลขนาดนี้
เออมันกลายเป็นแบบการโกงระดับประเทศแล้วก็ดูยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ติดคุกอ่ะมันคือ
น่ากลัว
อืม
แต่นางก็พยายามสร้างเหตุผลแหละว่าสุดท้ายแล้วที่แบงค์ยังต้องทำต่อเพราะว่านางแบบติดใจในรสชาติของเงินอ่ะ
เงิน
อืม
เออ
อืม
ความโลภอ่ะ
แล้วนางไม่มีทางเลือกอะเนาะจริงๆนางมีทางเลือกแหละก็คือนางก็แค่ไปเรียนคณะอื่นแต่ว่า
อืม
เออแต่ฉันจะสงสัยว่าทำไมอ่ะเด็กสี่คนเนี้ยรวยสองฉลาดสองอ่ะจริงๆอ่ะก็ทำธุรกิจอะไรก็ได้นะ
มันแบบ นึกออกปะเออ อืม
หรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะที่แบบ
เออ
พอแบงค์นางมีหัวธุรกิจแบบ
ที่ไม่ใช่การไปโกง
ใช่
อืม
ข้อสอบมันก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะเป็นหรือทำติวเตอร์ขึ้นมาก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
มันไม่ได้เร็วไง
อืม
อืมก็จริง
ฉันว่านะคือนางต้องการแบบด่วนและเร็วแล้วมันวิธีคำว่าโกงมันก็
อืม
เร็วสุดในแบบทุกๆอย่างแล้วอะ
อืม
แต่ก็พอเห็นอย่างเงี้ยแล้วนึกถึงตอนแบบตอนเรียนสอบอ่ะ
เออ เออ เออ
เคยคือฉันอะเคยสอบแล้วแบบจำออกมาด้วยนะ
เออ
คือนั่งทำเสร็จแล้วก็จำไว้ไอ้ที่สอบแกะเชื่อมโยงอ่ะจำเพราะว่า
เออเออเออ
แล้วมาถามเพื่อน
จะเอามาเช็คกับเว็บเด็กดี <laughs> ไม่ได้ว่าทุกคนอ่ะตอบเหมือนกับเราไหมอะไรเงี้ยเฮ้ยโคตรแก่เลยอ่ะ
เออ เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวมารอลุ้นอีก2 EP สุดท้ายเนาะ
อืม
EP ที่
ว่า
อืม
11กับ 12
ยังไง
สำหรับเพื่อนๆที่แบบคิดเห็นยังไงกับ
อืม
อืมเราคอมเมนต์มาดู
การโกงครั้งนี้เพราะว่าไม่มีใครรู้และก็ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าเหตุการณ์เนี้ยจะจบด้วยอะไรแล้วก็สำหรับใครที่อยากดู
อืม
เรื่องฉลาดเกมโกงเนาะสามารถดูย้อนหลังทุก EP เลยเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ที่ WeTV จ้ะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด
Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ
subscribe
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้า EP 11-12 ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย